เอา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 ดูดูดูโอ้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 ลุกครับลุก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 โอ้งาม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 ครับตัวนี้สามสองหนึ่งไปโอ้พอกันวันที่ห้าวันที่หกวันเสาร์ที่หกสิงหาครับมื้อนี้อยู่ป่าครับสวัสดีเป็นทางการอีกทีนึงครับเก็บครับนี่เห็ดไข่ดอกแรกครับวันนี้จะเอาถูกเห็ดแล้วครับเห็ดร่วมเด้อพี่น้องเด้อ
เห็ดไข่
น้องครับนี่เห็ดไข่บ้านแล้วครับดอกหนึงครับนี่ดอกหนึงเห็ดยังนี่ขาวๆนี่ครับนี่กำลังบ้านครับ
นั่นแหละ อ๋อเขาก็ขาดเอาดิน
นี่ครับเห็ดยังไง
โอ้ยมันโรยล่ะ
เห็ดยังเกาะ
มันโรยแล้วน่าจะเป็นเห็ดไข่หรือเห็ดข้าวแป้งมันโรยแล้ว
เอาปล่อยเป็น
อืมเห็ดไข่
อืม
มันเป็นเสืออยู่นี่แหละอืม
โอ้ยกำลังตุ้มๆพี่น้อง
อืม
เก็บครับหมอนี่นะไล่เก็บเด้อนะครับเป็นคนมือกล้องแหละครับนี่มีดอกนึงครับ
เห็ดไข่ค่ะเห็ดไข่
โอ้กำลังมาโอ้กำลังงามๆพี่น้อง
อืมมันจะเป็นป่าเห็ดไข่โอ
ครับดอกนึงครับได้เก็บได้บ่นี่
ได้อยู่
ได้อยู่บ่นั่นโอ้
เริ่มแล้วมันลงมาแรงเริ่มแทะแล้ว
นี่สูงอายุจักหน่อยนะครับ
อืมบ่มีคนมาเห็น
หอม อ๋อเอ้ยมาพอเดี๋ยวมองเขาเอาเห็ดปวกพี่น้องนี่เป็นมุนอยู่หายก็มองไกลเคลียร์ผู้ไม่ใช่ครับพี่น้องครับนี่กำลังงามๆเลยนี่
เสียมแสะเลย
นี่ครับเก็บโจมโจมพี่น้องครับพออีกแล้วครับนี่สองดอกเห็ดไข่ครับงามๆเอาครับสองจุ่มนี่เนาะงามๆครับเก็บครับโอ้พอยังสี่ยักหาดอกกับปึงชุดยอดเลยเบ้างนี่
อืมหอม
โอ้พี่น้องดอกหนึงครับโอ้ยเนาะมื่อนี้เงียบครับป้าครับบ่ค่อยมีคนครับมื่อนี้ก็มาสองคนครับนาไร่ครับนาซักแล้วครับนี่ครับเขาเห็ดไข่ล้วนๆแล้วครับนี่เห็ดน้ำหมากไม่อยู่ดอกหนึงครับ
มันแสดงว่ามันออกหลายได้นี่
นี่ครับเห็ดเพิงครับโอ้พี่น้องดอกงามๆครับเห็ดเพิง
ดอกกำลังสวยเออ
เก็บครับ
นี่ค่ะ ดอกกำลัง้งามบ่หน่อยบ่ใหญ่
โอ ย
กำลังพอดีกิน
โอ้พี่น้องดอกนี่ครับ อ่าเก็บเก็บงามโพดครับ
โอ้อ้วน อ้วน เขียวสวย
งามโพดโพเลย
กำลังสวยค่ะอ้วนดีสมบูรณ์ดี
โอ้พี่น้อง
อืม
จังเลยดอกนี้ โอ้เก็บไปมวนๆครับพี่น้องวันนี้เห็ดไคล้วนๆ
นู่นขาวๆนู่นใช่ไหม หรือว่าเราตาฝาดมันคืออะไร
ไม่ใช่ไม่มี
ไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อครับนี่ครับดอกนึงครับโอ้โจ้ง
ตูมเห็ดไข่โอ้โห อ้วนมาก
จังเลยดอกนี้
อ้วนเหมือนคนเก็บเลยค่ะ
อ้วนครับ โอ้ กำลังสิบาน ฝากหัวฝากฝุ่นก็ดงน้ำค่ำเนาะ โอ้
ตูมเห็ดไข่ค่ะ
เห็ดไข่ครับมีกำลังจุ่มๆครับงามๆครับเก็บพี่ นี่ครับดอกหนึงครับนี่ เก็บครับเห็ดไข่เขียวครับ แน่ งาม
งามดอกน้องแมลงเริ่มแทะแล้ว
อ่าโอ้ครับ งามครับ นี่ครับ โอ้กำลังจม เออเจออย่างสี่ละ นี่ครับดอกหนึ่งครับ จุ่มครับ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ
ว้ายหลุดมือ มันก็มีเสียงดอก
นี่ครับ ดอกหนึ่งครับบ้านแล้วพี่น้อง
โอ้ย
อันนี้ก็พอได้อยู่ โอ้พี่น้อง อ๋อได้อีกดอกหนึ่งแล้วครับ ดอกเดียว
เจนเทินอยู่
โอ้พี่น้องครับ
นี่ค่ะ ปวกมันมากินไหมเนาะ
ดอกเดียวครับออกอยู่ในป่าพี่น้อง
ไม่เลย
เก็บครับ เก็บครับนี่ดอกหนึ่งครับช่วงงามๆครับ โอ้เจอแบบนี้แล้วได้ดอกอะ วันนี้จะพอแต่เฮ็ดไข่พี่น้อง เฮ็ดอื่นบ่เคยพอครับเฮ็ดไข่ก็ออกห่างๆพี่น้องเอ้ย แต่พอได้เก็บอยู่ครับ
แป้งนี่สิจังสิยังว่าเฮ็ดไข่อย่าเถียงโอ้ยเฮ็ดข้าวแป้งมันนี่
ดอกเฟียงครับนี่ เก็บครับ ดอกนึงครับ เก็บครับนี่ อันนี้เป็นเฮ็ด กับแป้ง มาครับกำลังแดงๆกำลังเกิดขึ้นมาครับนี่ เก็บครับนี่กำลังมุนดินมาพี่น้องนี่ครับ เก็บครับ
ไม่ได้อยู่นี่
น้องครับนี่อีกดอกนึงครับ
เป็นจำปาเห็นไหม
เห็ดไข่ครับ บางมือบางมือโอ้นี่ครับ บ้านแล้วครับ
กำลังสวยอยู่ดอกบัวเทา
เห็ดไข่เขียว น้องครับนี่ดอกนึงครับ บ้านแล้วพี่น้อง โอ้ยนี่ครับ โอ้ยสิไปกันทั้งเขาแล้วนี่ นี่ครับ นี่ครับเพชรลังแหล่ใหญ่ครับนี่โอ้ยดอกเดียวเจินเทินอยู่
เหลือ เหลือ ก็เอามูลไปบ่นะ
หมุยหมูมีพวกเลย
เห็นบ่
โอ้ครับพี่น้องโอ้ สองดอกครับ งามพี่น้องครับ เก็บเก็บเก็บ โอ้บังมือบังมือ
โอ้ยอ้วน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 คือคนเก๋พี่น้อง นี่ มันเสื่องอยู่มันหลีอยู่หันบ่สั่นก็เลยบ่เห็น อีกดอกหนึ่งคู่มันค่ะ คู่เขาคู่เขา เดี๋ยวได้มีเห็ดปวกไหมข้างบนนู้น
โอ้เห็ดนี่ครับ อยู่ในเงาไม้เลยพี่น้องนี่สิออกยังไงบ้านี่
เสียมขูด
ป้าพี่น้องนี่
เดี๋ยวเอาเสียมมาไม่ใช่เอานี่
อ่าพี่น้องโอ้ ต้องหา หาเหลี่ยมแล้วครับ
<laughs>
บ่มีทำไมบ่มีทางเขาเลยทางพ้นถึงก็สิได้อยู่พี่น้อง
มันน่าซักบ่เห็นก็เลยสิเท่าทีมแล้วนี่ ไอ้ขามันอยู่หมองใด
อ่ะ ถึงมาแล้วพี่น้องโอ้งามๆครับ ป้าพี่น้องครับ
ดอกบัวใหญ่เฮ็ดไข่
โอ้ครับ เจินเทินอยู่กลางต้นไม้เลย เก็บครับ
มันไม่มีคนหาหรือเราจะเดินหาไปวะเด
เดินหาไปนะ
เมื่อยเติบเด
อ๋อครับพ่อเห็ดปวกแดงหักบัวหลายครับนี่ ดอกสองดอก อ่ะครับ
อ๋อมันไม่ลึกใช่ไหม
มา
ไม่ลึกก่อน
นี่ครับ พอบัวหลายครับ ไปหาทางฝนบ่ทาง ครับ
หนึ่งเท่าหนึ่งเน่าๆ เอาต้องเคยซับขามันเอ้ยมันปวกกิน
เอ๋
พี่เด้ดอกหนึ่งหัวมันอยู่พี่ระวังเลยนี่ หาดีๆหาดีๆ
ครับดอกนึงครับ
เฮ้ยดอกน้อยๆสั้นๆว่าแต่สิยาว
นี่ดอกนึงครับ ขาบนยาว
พันนี้ขามันไม่ยาวเหรอ น่าก็ว่าแต่ขามันสิยาว ให้มองได้อีก
นี่ดิ
อันนี้ผัดขายาวอันน้องห้าผัดขาบ่ยาว
นี่ดิบ่ เอาเห็ดดอก เห็ดกระเปียงพี่น้องเก็บทุกเห็ดแล้วครับนี่ งามครับ พี่น้องปล่อยแล้วครับนี่ดอกเดียวครับ เขียนเทินอยู่ครับนี่ เห็ดไข่ครับ เก็บครับ ออกงามครับพี่น้องนี่ โอ้จังจัง เดี๋ยว เอาพี่น้องโอ้ยมาพอ
งัวงามโค
เห็ดละโงกเหลืองครับสองดอกเลยครับนี่ โอ้ยยังบังยังบัง เอาครับเก็บครับนี่โอ้เห็ดละโงกก็มาออกช่วงนี้เนาะเนาะ อืม คือมาออกแบบนี้บัดนี้ หาบ่พอได้ครับ ผึ่งมาโพครับนี่
โดนนี่ค้อนใหม่เด้นี่บังอยู่เด้นี่เอาออกเด้นี่ บ่สั่นก็เลยบ่เห็นมันสีมันแดงๆก็เลย
เอานี่
สีมันสดนะ ก็เลยเห็น
สองดอก งามๆครับ เห็ดไข่ครับนี่จุ่มไข่ครับ จุ่มเห็ดไข่ครับนี่งามเลย
ออกอยู่ข้างๆกันก็เห็ดละโงกสองดอกเมื่อกี้นี่ ค่ะเก็บ
โอ้ครับพี่น้อง เบิ่งครับนี่ เห็ดทานครับ นี่แต่ดอกใหญ่ๆครับเทาครับนี่บ่ นี่ครับโอ้
บ่เอาแล้ว
เอาเป็น
ปล่อยให้เขาเป็นเสืออยู่นี่
เสียเห็ดครับ พี่น้องครับนี่พ่อได้ พ่อได้ต้มได้แกงอยู่ครับนี่ เห็ดไข่ครับส่วนมากเป็นเห็ดไข่ครับมื้อนี้ มีเห็ดละโงกสองดอกครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะ มาเก็บเห็ดสองคนครับหน้ามาไล่ครับ ได้ซ้ำนี้แหละครับนี่ซ้ำสิเห็นนี่แหละครับนี่ในกระตานี่ครับ ก็ได้พอแกงอยู่แล้วครับนี่เห็ดไข่ ครับเห็ดละโงกอีกสองดอกครับตรงนั้นเห็ดไข่ครับ
เห็ดปวกแดงอยู่นิดหน่อยค่ะ
นี่เห็ดปวกแดงอายุสามสี่ดอกครับ ครับพบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ